ฮัลโหลทุกคนก็กลับมาเจอกับมายมายณิฐานะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาแต่งหน้าลุคนี้กันค่ะ เป็นลุคที่มีความเป็น everyday look ได้ หรือว่าจะเป็นลุคที่แต่งไปไหนก็ได้ หรือว่าแต่งถ่ายรูปก็ได้นะคะ เพราะว่าลุคนี้ถ่ายรูปสวยแบบสวยเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอัปเดตลุคช่วงนี้แหละกัน ช่วงนี้มายก็แต่งประมาณนี้นะคะ ที่สังเกตได้เลยก็คือจะเป็นอายไลเนอร์จะเขียนตกนะ จะไม่ค่อยเขียนแบบหางเชิดแล้วนะ ช่วงนี้อยากให้ตามันดูหวานขึ้นนะ ถ้าอยากรู้ว่ามายแต่งได้ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้มายไม่ได้พูดแล้วแต่งไปนะ มายแบบอัดเสียงเอานะคะ ก็หวังว่าจะ enjoy นะคะ ไปดูกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะฉีดสเปรย์น้ำแร่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของใบหน้านะ ต่อไปเราก็จะมาลงกันแดดกัน ซึ่งมายใช้ของ IN2IT Expert Protection Serum นะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มกันแดดนะคะ ที่มีเนื้อบางเบามาก ตัวนี้เราก็จะลงให้ทั่วหน้าเลย ต่อไปก็อยู่ที่ IN2IT เหมือนเดิมนะคะ มายจะใช้เป็น Face Base Smooth Powder Foundation นะ สีที่มายใช้จะเป็น 201 นะคะ อันนี้จะเป็นรองพื้นเนื้อ liquid นะ พอเกลี่ยไปแล้วตัวนี้จะเป็นแป้งนะคะ ทุกคนก็คือเนื้อเขาจะสบายผิวมากๆเลย แล้วก็สามารถปกปิดได้ดี แล้วก็เรียบเนียนมากๆด้วยนะคะ ไม่เหนอะหน้าเลย ต่อไปนะคะเราก็จะใช้เป็น Light Fit Pack นะคะ อันนี้จะเป็นแป้ง balance ผิวนะ เบอร์ที่มายใช้นะคะจะเป็นเบอร์ 02 นะ ตัวนี้จะทำให้ผิวเราอะเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ งานผิวเสร็จแล้วมายก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่เซตอีกรอบนะคะ แบบนี้เลย ต่อไปเราจะ contour จมูกด้วย Tarte ตัวเดิมของมายเลยนะ มายก็จะ contour จมูกให้เป็นสันเป็นคมเหมือนในคลิปนะคะ เราจะ contour หนักหน่อยนะ เพราะว่ามายเพิ่งเอาซิลิโคนจมูกออกนะคะ ก็ต้องแบบ contour ให้ชัดขึ้นมากๆแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ contour ตรงบริเวณกรอบหน้าของเรานะคะ ให้หน้าเราดูแบบว่าเล็กแล้วก็มีมิติมากขึ้นแบบนี้เลย ต่อไปนะที่เขียนคิ้วมายใช้ของ Benefit นะคะ Precisely My Brow Pencil นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นที่เขียนคิ้วแบบหัวเล็กนะ สามารถแบบว่าเขียนได้แบบง่ายมากๆเลย เราจะเขียนคิ้วตามทรงคิ้วของเรา แล้วก็วิ่งหางมาเล็กน้อยแบบนี้เลยนะคะ ให้หางคิ้วเรายาวขึ้น งานตานะคะ เราจะใช้เป็น Eyeshadow Palette ของ ETUDE Play Color Eye Mini Object นะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte นะคะ ทาทั่วเปลือกตาของเราเลย แล้วก็ทาที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะใช้สี matte ข้างล่างขวามือทาเน้นไปที่บริเวณหางตานะคะ เพื่อที่จะให้ตาเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ให้ดูมีแสงมีเงาชัดขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะมาเน้นที่ปลายขอบตาล่างแบบในคลิปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้สีที่เป็น shimmer นะคะ มาทาตรงบริเวณกลางเปลือกตานะคะ tap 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 แบบนี้เลยนะ อายแชโดว์เสร็จแล้วนะ เราก็จะมากรีดตากันเลย ซึ่งอายไลเนอร์ที่เราใช้นะ จะเป็น IN2IT Hair Brush Eyeliner Pen นะ อันนี้จะบอกว่าสามารถเขียนตาเราได้ง่ายมากๆนะ ลุคนี้เราจะกรีดตาให้หางเราตกลงมานะคะ จะได้มีตาแบบอ่อนๆ ดูหวานๆนะ แบบในคลิปเลย แล้วเราก็จะดัดขนตาเลยนะคะ จะบอกว่ามาสคาร่าตัวต่อไปเนี่ยที่มายใช้จะเป็นของ IN2IT นะ มายบอกเลยว่าตัวนี้มายชอบมาก เพราะว่าสามารถปัดขนตาให้มายทั้งงอนยาวเด้งนะคะ แล้วก็มันทำให้ขนตามายยาวขึ้นมากๆ แล้วก็เรียงเส้นสวยมากๆเลยทุกคน แล้วต่อไปนะคะก็จะใช้ Contour Eye Pencil ของ Sephora นะในการทาที่ขอบตาล่างแบบนี้นะ แล้วก็ใช้มาสคาร่าจาก Maybelline นะมาเซ็ตคิ้วให้ตั้งเล็กน้อยนะ จะบอกว่าสีที่มายใช้เป็นสีน้ำตาลนะทุกคน Brush on มายใช้ของ Benefit นะ อันนี้มายจะปัดให้คาดหน้าแก้มของมายเลยนะ ส่วนไฮไลท์เราจะใช้เป็นของ MAC นะสี Ice Apricot นะคะ มายจะทาที่ตรงจมูก แล้วก็ตรงโหนกแก้มนะ ตรงท้องคิ้ว แล้วก็กระจับปากด้วย และสุดท้ายที่หัวตานะ ต่อไปลิปโรแมนดีนะคะ มายจะใช้เป็นสีเลทีนะทาให้ทั่วปากของเราเลย และสุดท้ายเราก็จะลงด้วย YSL นะคะ อันนี้จะเป็นลิปสีโรเซ่นะคะ ทาทับไปอีกรอบนะ ให้มันมีความแบบฉ่ำมากขึ้นนะ
นี่ลุคก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่มายคิดว่ามันมีความแบบน่ารักสดใส แล้วก็มีความเซ็กซี่เบาๆนะ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มายด้วยนะคะ มายก็ไปแล้วค่ะ บาย